ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะที่เราถนัด แล้วคอยรู้ทันจิตใจตนเอง จิตหลงไปคิดเรารู้จิตหลงไปคิดเรารู้จิตหลงไปเพ่งเรารู้ หลงมีสองกลุ่มใหญ่หลงไปคิดกับหลงไปเพ่ง หลงไปเพ่งนะก็ไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานต่างๆ ตั้งแต่อารมณ์บัญญัติเช่นเพ่งคำว่าพุทโธ นะ เพ่งรูปเช่นเพ่งลมหายใจเพ่งนามเช่นเพ่งความว่าง นะ นี่เพ่งก็เพ่งหลายหลายแบบ หลงก็มีหลายแบบ มีหลงไปทางทวารทั้งหก หลงไปทางตา หลงไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย อันนี้หลงไปแบบเดียว หลงทางใจ อันนี้วิจิตรพิสดารหลงได้เยอะแยะหลายแบบ หลงทางใจเช่นหลงไปในความสุขหลงไปในความทุกข์หลงไปในความไม่สุขไม่ทุกข์ หลงไปกับปีติที่เกิดขึ้นหลงกับความสุขที่เกิดขึ้นหลงกับความสงบที่เกิดขึ้นนี่ก็หลงทั้งนั้น หลงกับความว่าง หลงกับการเพ่งเข้าไปที่ตัวผู้รู้ หลงกับการเพ่งความไม่มีอะไรเลยไม่มีทั้งความว่างไม่มีทั้งตัวรู้นะ นี่ก็หลง งั้นหลงเนี่ยมีเยอะแยะเลย ส่วนหลงคิดนะก็มีมากมาย หลงคิดไปอดีตหลงคิดไปอนาคต มีไหมหลงคิดในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็หลงคิดอดีตหลงคิดอนาคตนะ ส่วนปัจจุบันก็ขาดสติแล้วก็หลงนั่นแหละ ร่างกายมีอยู่ไม่รู้ว่าร่างกายมีอยู่ก็เรียกว่าหลง ความสุขทุกข์มีอยู่ไม่รู้ว่ามีอยู่ก็เรียกว่าหลง กุศลอกุศลมีอยู่ไม่รู้ว่ามีอยู่ก็เรียกว่าหลงนะ ถ้าละเอียดขึ้นไปแล้วเห็นจิต มันทำงาน สืบเนื่องกันตลอดเวลา พอไม่เห็นตรงนี้ก็เรียกหลงเหมือนกันนะอันนั้นละเอียดมากๆเลย เนี่ยเวลาฝึกนะฝึก ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วรู้ทันจิตที่มันหลงอะ หลงไปคิดหรือหลงไปเพ่งอะไรก็ได้รู้ว่ามันหลงไปรู้ว่ามันเคลื่อนไป อย่าไปบังคับว่าไม่ให้เคลื่อน ถ้าบังคับแล้วจะแน่น มันเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้ไปนะ แล้วต่อไปไม่นาน เราจะได้จิตรู้ขึ้นมา เมื่อได้จิตรู้แล้วเราก็เดินปัญญา